สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเรื่องการบอกเวลา ตอนนี้เวลา หกโมง เข็มสั้นชี้ที่เลข หก เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง อ่ะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ
การบอกเวลาเป็นชั่วโมงในภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเราดูเวลาเข็มสั้นชี้ที่เลขต่างๆ และเข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง เราจะบอกเวลาด้วยจำนวนและตามด้วย o'clock ตัวอย่างเช่น one o'clock two o'clock three o'clock จนถึง twelve o'clock
ส่วนประโยคในการถามตอบเรื่องเวลา ในการถามเราใช้ประโยค What time is it คือเวลาเท่าไหร่ ในการตอบ it is ตามด้วยตัวเลขตามด้วย o'clock คือเวลาเท่านี้ ตัวอย่างประโยค What time is it? It is six o'clock. Excuse me, what time is it?
It is six o'clock.
Okay, thanks.
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เรียนไปเราเข้าใจหรือเปล่า โดยจะมีรูปภาพเวลามาให้นะคะ แล้วก็จะมี choice ให้สอง choice ค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ What time is it? ให้เวลาคิด สาม วินาทีค่ะ อ่า มาดูเฉลยกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ What time is it? โอเค มาดูเฉลยกันเลยค่ะ เป็นไงคะ ตอบถูกกันหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ฝึกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดอยู่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดก็จะเกี่ยวกับ What time is it แล้วเราก็เติมคำตอบลงไปเลยนะคะ ซึ่งแต่ละข้อก็จะมีข้อละ หนึ่ง คะแนนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนประโยคเกี่ยวกับการถามตอบเวลาไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะอ่าเวลาเราจะถามคำถามเกี่ยวกับเวลาเนี่ย เราจะใช้ประโยคที่ว่า What time is it? อ่าแล้วเราก็จะตอบว่า It is twelve o'clock อ่าสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณมากค่ะ